ฉันโชคดีที่สุดที่ตื่นขึ้นมายังมีลมหายใจในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่สุดที่ตื่นขึ้นมามีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่วันนี้ยังมีลมหายใจ ฉันโชคดีที่สุดที่วันนี้มีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันโชคดีที่สุดที่เกิดมามีอวัยวะครบ สามสิบสอง มีสุขภาพที่ยอดเยี่ยม ฉันโชคดีที่สุดที่มีห้องนอนที่นอนหลับสบาย ฉันโชคดีที่สุดที่มีงานให้ฉันทำ ฉันโชคดีที่สุดที่มีอาหารที่มีประโยชน์ทำให้ฉันได้กินอาหารทุกมื้อ และฉันโชคดีที่สุดที่มีรถยนต์ที่ทำให้ฉันเดินทางสะดวกสบาย ฉันโชคดีที่แขนของฉันยังแข็งแรง มือของฉันยังแข็งแรง หยิบจับอะไรได้สะดวกสบาย ฉันโชคดีที่ระบบการหายใจของฉันทำงานได้อย่างดีเยี่ยม อวัยวะภายในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด ฉันโชคดีที่สุดที่หัวใจของฉันสูบฉีดโลหิตเลี้ยงร่างกายได้อย่างสมบูรณ์ ฉันโชคดีที่มีสมองอัจฉริยะที่สร้างงานสร้างเงินให้กับฉันทุกวัน ฉันโชคดีที่สุดที่มีอุปกรณ์ในการทำงานได้อย่างดี โชคดีที่มีอิสรภาพทางการเงิน โชคดีที่มีโซเชียลมีเดียทำให้ฉันได้สื่อสารและทำงานได้อย่างสะดวกสบาย ฉันโชคดีที่สุดที่มีอิสรภาพทางเวลา ฉันโชคดีที่มีรายได้ในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่ได้ดื่มน้ำสะอาด ทำให้ร่างกายของฉันมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง ฉันโชคดีที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันโชคดีที่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆในชีวิต ฉันโชคดีที่เป็นคนกตัญญู ฉันเปิดรับโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่เห็นคุณค่าในตัวเองและรักตัวเอง ภูมิใจในตัวเองอย่างที่สุด ฉันโชคดีที่มีสุขภาพและร่างกายที่แข็งแรง ฉันโชคดีที่เชื่อว่าสามารถทำได้ทุกอย่าง ฉันโชคดีที่เป็นคนที่มีวินัย และฉันโชคดีที่เป็นนักบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันโชคดีที่มีความสุขในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีผิวพรรณที่ออร่า ใบหน้าที่อ่อนเยาว์ ฉันโชคดีที่มีอารมณ์ที่ร่าเริง แจ่มใสตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีที่เส้นผมของฉันดกดำเงางาม เส้นผมของฉันแข็งแรง ฉันโชคดีที่ออกกำลังกายในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีระบบทางเดินหายใจที่ยอดเยี่ยม ฉันโชคดีที่มีระบบทางเดินอาหารที่มีประสิทธิภาพ ฉันโชคดีที่มีระบบขับถ่าย ระบบเลือด และอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างสมดุล ฉันโชคดีที่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง โชคดีที่มีภูมิคุ้มกันได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบการหายใจของฉันสุดยอด ฉันโชคดีที่มีกระดูกที่แข็งแรง ฉันออกกำลังกายในทุกๆวัน และกินอาหารที่มีประโยชน์ ฉันโชคดีที่หูทั้งสองข้างของฉันได้ยินเสียงอย่างชัดเจน ฉันโชคดีที่สายตาของฉันมองเห็นใกล้ไกลได้อย่างชัดเจน ฉันโชคดีที่มีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น ฉันโชคดีที่เห็นคุณค่าของตัวเอง ฉันโชคดีที่สุดที่ฉันรักตัวเอง ฉันโชคดีที่สุดที่มีความรู้ความสามารถ มีภาวะผู้นำที่ยอดเยี่ยม ฉันโชคดีที่มีคนรักฉันมากมาย ฉันโชคดีที่ฉันเป็นคนที่ซื่อสัตย์และมีเพียงฉันคนเดียวเท่านั้น ฉันมีคนรักและสนับสนุนฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีที่มีรูปร่างหน้าตาดี มีผิวพรรณที่งดงาม โชคดีที่สุดที่จิตใจที่อ่อนโยนของฉัน โชคดีที่สุดที่ได้ทำงานที่ฉันรักในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่สุดที่มีพ่อแม่อยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีที่สุดที่มีลูกอยู่เป็นแรงบันดาลใจให้กับฉัน ฉันโชคดีที่สุดที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ฉันโชคดีที่สุดที่มีโทรศัพท์มือถือ ฉันโชคดีที่มีหนังสือให้อ่าน ฉันโชคดีที่มีเพื่อนดีๆที่คอย support ฉัน ฉันโชคดีที่สุดที่ยังมีเวลาเรียนรู้พัฒนาตัวเองเพื่อความสุข ปันสิ่งดีๆให้กับผู้คน ขอบคุณทุกๆอวัยวะทุกส่วนในตัวฉัน ฉันโชคดีที่สุดที่ได้ทำงานได้อย่าง เยี่ยมที่สุดในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่สุดที่มีสมองอัจฉริยะและคิดแต่สิ่งที่ดีๆ ฉันโชคดีที่สุดที่ดวงตาของฉันมองเห็นใกล้ไกลได้อย่างชัดเจน ฉันโชคดีที่สุดที่จมูกของฉันสูดดมแต่กลิ่นไอแห่งความสุขและอากาศที่บริสุทธิ์ ฉันโชคดีที่สุดที่ใบหูของฉันได้ยินแต่เสียงแห่งความสุขและสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ฉันโชคดีที่สุดที่ปากของฉันพูดแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ ปากของฉันเป็นปากวาจาประกาศสิทธิ์ ฉันโชคดีที่สุดที่ฟันของฉันบดเคี้ยวอาหารอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ฉันโชคดีที่สุดที่หลอดลมของฉันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันโชคดีที่สุดที่ระบบทางเดินหายใจทำงานได้อย่างดี ฉันโชคดีที่ระบบทางเดินอาหารทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ฉันโชคดีที่ระบบขับถ่ายที่มีประสิทธิภาพของฉัน ขอบคุณลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ที่ทำงานได้อย่างสัมพันธ์กันได้อย่างยอดเยี่ยม โชคดีที่หัวใจของฉันทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างเป็นระบบ ฉันโชคดีที่สุดที่ปอดของฉันรับแต่อากาศที่บริสุทธิ์ ขอบคุณอวัยวะภายในร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างสัมพันธ์กันเป็นระบบ ฉันโชคดีที่วันนี้ฉันยังมีลมหายใจและได้ทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้ ฉันโชคดีที่สุดที่ทำให้ฉันมีความสุขและมีรอยยิ้มในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีความสุขกับพ่อแม่ของฉันและครอบครัวของฉัน ฉันโชคดีที่สุดที่ได้ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่สุดที่มีสมองอัจฉริยะและคิดแต่สิ่งที่ดีๆ ฉันโชคดีที่สุดที่ดวงตาของฉันมองเห็นใกล้ไกลได้อย่างชัดเจน ฉันโชคดีที่สุดที่จมูกของฉันสูดดมแต่กลิ่นไอแห่งความสุขและอากาศที่บริสุทธิ์ ฉันโชคดีที่สุดที่ใบหูของฉันได้ยินแต่เสียงแห่งความสุขและสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ฉันโชคดีที่สุดที่ปากของฉันพูดแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ ปากของฉันเป็นปากวาจาประกาศสิทธิ์ ฉันโชคดีที่สุดที่ฟันของฉันบดเคี้ยวอาหารอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ฉันโชคดีที่สุดที่หลอดลมของฉันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันโชคดีที่สุดที่ระบบทางเดินหายใจทำงานได้อย่างดี ฉันโชคดีที่ระบบทางเดินอาหารทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ฉันโชคดีที่ระบบขับถ่ายที่มีประสิทธิภาพของฉัน ขอบคุณ ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ที่ทำงานได้อย่างสัมพันธ์กันได้อย่างยอดเยี่ยม โชคดีที่หัวใจของฉันทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างเป็นระบบ ฉันโชคดีที่สุดที่ปอดของฉันรับแต่อากาศที่บริสุทธิ์ ขอบคุณอวัยวะภายในร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างสัมพันธ์กันเป็นระบบ ฉันโชคดีที่วันนี้ฉันยังมีลมหายใจและได้ทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้ ฉันโชคดีที่สุดที่มีโทรศัพท์มือถือ ฉันโชคดีที่มีหนังสือให้อ่าน ฉันโชคดีที่สุดที่มีอุปกรณ์ในการทำงานได้อย่างดี ฉันโชคดีที่มีโซเชียลมีเดียทำให้ฉันได้สื่อสารและทำงานได้อย่างสะดวกสบาย ฉันโชคดีที่สุดที่มีอิสรภาพทางเวลา ฉันโชคดีที่มีรายได้ในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่ได้ดื่มน้ำสะอาด ทำให้ร่างกายของฉันมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง ฉันโชคดีที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันโชคดีที่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆในชีวิต ฉันโชคดีที่เป็นคนกตัญญู ฉันเปิดรับโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่เห็นคุณค่าในตัวเองและรักตัวเอง ภูมิใจในตัวเองอย่างที่สุด ฉันโชคดีที่มีสุขภาพและร่างกายที่แข็งแรง ฉันโชคดีที่เชื่อว่าสามารถทำได้ทุกอย่าง ฉันโชคดีที่เป็นคนที่มีวินัย และฉันโชคดีที่เป็นนักบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันโชคดีที่มีความสุขในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีผิวพรรณที่ออร่า ใบหน้าที่อ่อนเยาว์ ฉันโชคดีที่มีอารมณ์ที่ร่าเริง แจ่มใสตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีที่เส้นผมของฉันดกดำเงางาม เส้นผมของฉันแข็งแรง ฉันโชคดีที่ออกกำลังกายในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีระบบทางเดินหายใจที่ยอดเยี่ยม ฉันโชคดีที่มีระบบทางเดินอาหารที่มีประสิทธิภาพ ฉันโชคดีที่มีระบบขับถ่าย ระบบเลือด และอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างสมดุล ฉันโชคดีที่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง โชคดีที่มีภูมิคุ้มกันได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบการหายใจของฉันสุดยอด ฉันโชคดีที่มีกระดูกที่แข็งแรง ฉันออกกำลังกายในทุกๆวัน และกินอาหารที่มีประโยชน์ ฉันโชคดีที่หูทั้งสองข้างของฉันได้ยินเสียงอย่างชัดเจน ฉันโชคดีที่สายตาของฉันมองเห็นใกล้ไกลได้อย่างชัดเจน ฉันโชคดีที่มีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น ฉันโชคดีที่เห็นคุณค่าของตัวเอง ฉันโชคดีที่สุดที่ฉันรักตัวเอง ฉันโชคดีที่สุดที่มีความรู้ความสามารถ มีภาวะผู้นำที่ยอดเยี่ยม ฉันโชคดีที่มีคนรักฉันมากมาย ฉันโชคดีที่ฉันเป็นคนที่ซื่อสัตย์และมีเพียงฉันคนเดียวเท่านั้น ฉันมีคนรักและสนับสนุนฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีที่มีรูปร่างหน้าตาดี มีผิวพรรณที่งดงาม โชคดีที่สุดที่จิตใจที่อ่อนโยนของฉัน โชคดีที่สุดที่ได้ทำงานที่ฉันรักในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่สุดที่ทำให้ฉันมีความสุขและมีรอยยิ้มในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีความสุขกับพ่อแม่ของฉันและครอบครัวของฉัน ฉันโชคดีที่สุดที่ตื่นขึ้นมายังมีลมหายใจในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่สุดที่ตื่นขึ้นมามีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณทุกๆอวัยวะทุกส่วนในตัวฉัน ขอบคุณอวัยวะภายในร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างสัมพันธ์กันเป็นระบบ ฉันโชคดีที่วันนี้ฉันยังมีลมหายใจและได้ทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ